ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Nut for Eat for กิน มีนัดต้องกินครับ วันนี้เรามากินซีฟู้ดจอมโหดซี่โครงบุฟเฟ่กันไป
You make me feel so.
ครับแล้วเราก็มาถึงร้านอ่าอะไรนะซีฟู้ดอ่าจอมโหดแล้วนะครับผม เราจะมากินซี่โครงบุฟเฟ่กันไป ไปดูกัน ทีนี้ก็เรามากันที่ร้าน อ่าซีฟู้ดจอมโหดนะครับผมอยู่ที่แถวเขตมีนบุรีนะ ก็มาดูกันว่าเป็นไงซีฟู้ดซี่โครงหมูไม่อั้นนะครับผมมีให้เลือกหลากหลายรสเลยแล้วจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะ และเราก็มาถึงร้านแล้วนะครับผม ร้านก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์ราคาสองร้อยสิบเก้าบาทนะ ปุ๊บ refill น้ำอีกสามสิบเก้าบาทเป็นสองร้อยห้าสิบแปดบาทนะ ครับผมเราก็สามารถเติมน้ำได้ไม่อั้น refill ไม่อั้นแล้วก็มีถุงมือในการกินนะ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันไปแล้วอันนี้คือซีฟู้ดถังเนาะ
พริกไทยดำค่ะ
อันนี้พริกไทยดำเนาะโอ้ ข้าวโพดสองชิ้น
อันนี้จะเป็นหม่าล่าค่ะ
หม่าล่าแล้วแล้วซี่โครงจะมาแบบไหนฮะ
ซี่โครง จะมาเป็นแบบ
อย่างนี้เลยอ๋อมาเลยครับมาเลยมาเลย อันนี้คือซี่โครงไซส์ M ใช่ไหม
ครับผม
อันนี้รสอะไรเอ่ย
อ่ามีมีชีสบาร์บีคิวหม่าล่าพริกไทยดำ
อ๋อมาอย่างนี้แล้วคือรสเดียวกันในหนึ่งหนึ่งซี่โครง
ครับผม
อ๋อ มีช้อนเอาตรงไหนอ่ะ
อะไรนะครับ
โอ้โหมาแล้วนะครับอันนี้เป็นห้ารสชาตินะไซส์ M ใช่ไหม น่ากินนะครับบุฟเฟ่ต์กันราคาสองหนึ่งเก้านะครับผมอันนี้ห้ารสชาติ โอเคครับอยู่ในอยู่ในเขาจะมาเสิร์ฟแบบนี้นะเป็นซี่โครงเดียวแล้วก็ อ่าผสมรสชาติลงไปอ่ะมีอะไรบ้างไม่รู้จำไม่ได้แล้ว <laughs> ครับที่ร้านนะก็จะสามารถกินแบบช้อนได้นะถ้าใครต้องการกินแบบช้อนก็สามารถขอช้อนส้อมได้เลย โอเคนะฮะอันนี้เราก็จะกินกันเราใช้ช้อนส้อมดีกว่านะเพื่อว่าเดี๋ยวผมทำคอนเทนต์ด้วยมันจะต้องจำเป็นต้องใช้ความสะอาดนิดนึงเดี๋ยวมันจะเลอะเทอะนะครับผม อันนี้ขออนุญาตใช้เป็นช้อนส้อมนะ จะได้แบบว่าง่ายต่อการถ่ายทำด้วยนะโอเค เรามาลุยกันที่เจ้าซี่โครงกันก่อนเลยดีกว่าเป็นยังไง
ลูกค้าชอบ
อร่อย
ไม่เป็นไรแต่ข้างหลังไม่ต้องกลัวเดี๋ยวถ้าฝนตกมันมีน้องกางร่มให้ครับ
อ่าตรงมือนะอันนี้ถั่วลักเลย อ๋อ ลองชิมก่อนนะกัน อืม อืมอร่อยเว้ย รสชาติบาร์บีคิวอร่อยมากนะ รสชาติอันนี้เป็นชีส นี่ก่อน หอม ก็อร่อยอร่อยทุกรสเลยดีกว่าเอางั้นดีกว่านะ อ่ะเรามากินกันดีกว่าดูกันว่าวันนี้ผมจะกินได้กี่แหลกกันดีกว่า มามาดูกันนะ ขออนุญาตดีกว่า ใช้มือ ไม่ไหว ใช้ส้อมกินลำบากค่อยว่ากัน ขออนุญาตนะครับ อร่อยนะ กินแบบนี้สะใจนะครับผมต้องใช้มือกินนะครับผม ว่าซอสได้อร่อยนะครับผม ซอสได้อร่อยมากเลย คือลองกินครบห้าซอสละ อร่อยทุกซอสเลยถ้ามันแนะนำมากินก็คือสั่งเป็น rack ไซส์ S เอ้ยไซส์อะไรนะ ไซส์ L เลยนะห้ารสชาติเลยทีเดียวว่าโอเคอร่อยเหมือนกัน มีกุ้งถังนะ ปลาหมึกเป็นวงๆเลยนะครับผมอย่างนี้เลยนะ โอ้ อืมอร่อยมาก ไม่ overcook นะโอเคทำได้ดีเดี๋ยวเราไปลองกุ้งบ้างกุ้งชีส นี่กุ้งชีสชีสเยิ้มๆเลยนะโอ้ย ชอบเอาออกอย่างนี้แล้วกัดเลย อร่อย นี่แหละวิธีการแกะกุ้งของผม เอาแล้วไงพ่อเริ่มกินแล้วไง
กันใช่ไหม จะมีรสอะไรนะ
เหมือนกัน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 เลย รสไหนก็อร่อยเหมือนกันเลย ผมชอบเริ่มกุ้งถังแล้วเริ่มชอบปลาหมึกแล้วเนี่ย แล้วก่อนครับคุณลุงครับ อันนี้รสอะไรนะชีสใช่ไหม
อ่าใช่ครับอันนี้ชีสครับอ่านี่น่าจะเป็นอ่าตัว
แล้วนี่ล่ะ
มันกุ้งครับ
มันกุ้งเนาะ
ใช่ครับ
แล้วสั่งเฉพาะแต่ปลาหมึกได้ไหม
ได้ครับ
ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
สั่งแยกได้นะใครชอบปลาหมึกใครชอบหอยชอบกุ้งสั่งได้ตามใจชอบเลย
แต่ขอเฉพาะกุ้งที่ว่ากุ้งกุ้งกุ้งล้วนสั่งไม่ได้แค่นั้นเองอย่างอื่นได้
กุ้งเรืองฟองกุ้งรวนไม่ได้เนาะ
อ่าครับขอนะ
งั้นผมขอ เอาแบบนี้ไหมอันนี้ไหม เหมือนเดิมนะห้ารสชาติอีกสองแหลกเลยใช่ไหมสองซี่โครงเลยเนาะทีเดียวเลย
แล้วแต่แล้วแต่
เอาทีแหลกก่อนก็ได้อ่ะแหลกเดียวเอาแหลกก่อนก็ได้แล้วก็ผมขอเป็นปลาหมึกผัดกุ้งถังเนี่ย
อ่า ครับซอสอะไรดีครับ
มีอะไรบ้างนะ
อ่าชีสบาร์บีคิวหม่าล่าพริกไทยดำมันกุ้งครับ
พริกมาดีกว่าล่ามันไม่ใช่มันกุ้งอันนี้มัน
อันนี้ไข่ดำ
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้มันกุ้งกับชีสแล้วครับ
มาพูดกับชื่อแล้วลองพริกไทยดำเนาะพริกไทยดำมาก่อนนะเนาะพริกไทยดำอะฮะ
ไทยดำ ปลาหมึกล้วนนะครับ
ปลาหมึกปลาหมึกกับเออปลาหมึกกับอะไรนะข้าวโพดนะไหมอันนี้ข้าวโพดไหม
อ๋อแล้วก็พูดเยอะ
พอข้าวโพดไม่ต้องแล้วอ่ะปลาหมึกปลาหมึกกับหอยไหมหอยไหม หรือไม่เอาหมึกล้วนแล้วกันหมึกล้วนแล้วกันหมึกล้วนเลยนะสั่งหมึกล้วนมาเลย
โอเคได้ หมึกล้วนพริกไทยดำนะครับ
ครับผมโอเคนี่ นี่นะปลาหมึกนะฮะเป็นปลาหมึกเอ่อซอสมันกุ้ง อืม
ยอด
ซอสมันกุ้งอร่อยมาก สุดๆเลย เอาล่ะแย่งกันกินแล้วมึงตอนนี้ <laughs> มันนะต้องใส่ถุงมือกินนะครับผมอร่อยอันนี้หอยนางรมชีสนะ อืม แล้วก็ หอยจริงหอยนางรมชีส ต้องอย่างเงี้ยกินกุ้งหนักก็อย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะ อร่อย นี่เลยซี่โครงมันแหลกๆอย่างนี้เลยนะ นี่ซี่โครงแหลกๆเลยโอ้โหดึงเลย โอ้ เดี๋ยวกระดูกไว้ให้ลูกน้องติดต่อไลน์ไว้แล้ว <laughs> ตีเลยนะซี่โครงแหลกๆอย่างนี้เลย ไปครับ อร่อยมาก เอาแบ่งมาไหม จะแบ่งมาไหม แหลกเลยนะซี่โครงโอ้โหหลุดอย่างนี้เลย นี่เลยนะครับ เลยวาง โอเคนะได้วันนี้นะ นี่นะ
แล้วไปแล้วแบบ
ไม่เยอะหรอกนิดเดียวไม่ได้กระดูก เนื้ออยู่แค่นี้เนี่ย
หมึกล้วนครับ
อันนี้หมึกล้วนมาแล้วนะ โอ้โห จะถ่ายทำยังไงวะเนี่ยมือเลอะไปหมด นี่นะปลาหมึกล้วนนะสั่งได้นะครับผม เดี๋ยวเลย อืม อร่อยเลย ย่างได้พอดีนะไม่แห้งเกินไป ไม่แห้งเกินไปแล้วก็เนื้อโอเค รสชาติดี โอ้โห ปลาหมึกถังล้วนๆนะครับผมโอ้โห สุดๆเลย นี่เป็นชุดที่สองนะฮะ ชุดที่สองมาแล้ว สั่งอะไรบ้างก็ไม่รู้แต่ทุกรสชาติอร่อยหมดนะฮะ สั่งอันนี้นี่ห้ารสชาติรวมกันนะแหลกใจ
ขออนุญาตนะคะ
อันอันนี้แหลกอะไรนะรสชาติอะไรนะ
ไซส์ L ห้ารสชาติครับ
ห้ารสชาติทั้งหมดเลยรวมกันเลย L ห้ารสชาตินะ เป็นเป็นอ่าคนละชิ้นกันแต่ว่ารวมกันห้ารสชาติ อ่าอันนี้หมึกถังอันนั้นบะหมี่ของเรายังไม่ได้กินเลย อ่ะลุยกันดีกว่า ถุงมือได้เรื่อยๆนะขอได้เรื่อยๆถุงมือนะครับผมเรามากินกันเต็มที่เอาให้เต็มที่นะครับผมอ่าร้านให้ใจเราก็ใส่ใจเต็มที่เหมือนกัน กินน้ำก่อน น้ำ refill นะ อ๋อลุย ปลาหมึกถังก่อนเลยนะ เนี่ย ซอสพริกไทยดำอร่อยมาก มันก็ยุ่นยุ่นอ่ะพอดีพอดีอ่ะนะ น่ากิน โอ้ยซี่โครงเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะ ดูดิ แบบ เฮ้ยจะโอ้โหหลุดเลย แม้จะมีบ้างแต่ก็อร่อย ถ้าอย่างฉ่ำเลยอ่ะดูดิ โอ้ยอย่าลืมมากินกันนะครับผม จอมโหดเดลิเวอรี่นะครับซี่โครงบุฟเฟ่มีนะต้องกินนะครับผม เอาแบบนี้ห้า rack อ่ะ rack ห้าห้ารส
เอาช่างเดิมนะครับเป็นไซส์ L นะครับ
L ใช่ไหมอันนี้ L นะโอเคมาเดิมอีกอีก rack หนึ่ง เนี่ยดูดิทุกคน เนี่ย ทุกโอ้โห เปื่อยไหมล่ะ เอาปะล่ะเอาเดี๋ยว หลุดไหมล่ะอ่ะดู เอาดูดิ อันนี้อันนี้กระดูกอ่อนนะผมกินนะ โอ้โหหลุดหลุดอย่างเงี้ยโอ้โห โอ้ ยจ้ะ อ่ะ ได้ไหม อ่ะ ไป ไม่เป็นไร
แล้ว
อ่ะโอเคถ้างั้นเราจะได้ลุย ข้าวไม่มีมีแต่ข้าวโพด
อืม
นี่นะ จะไปให้ลูกน้องอันนี้ขอร้านเขาแล้วนะร้านให้เพราะเรามาทำคอนเทนต์ให้เขา
เครื่องเอาไปด้วยไปต้มด้วย
เดี๋ยวสั่งหมึกถังอีกถังดีกว่าเนาะ สั่งหมึกถังอีกถังดีกว่า
แล้วแต่
เนี่ย เอาคุณ คุณดูนะ มันเปื่อยมาขนาดไหนดูนี่ โอ้โห ดูดิเนี่ย โอ้โห ขนาดไหนอะ ดูดิ โอ้โห ใช่ไหม ไม่กินไม่ได้แล้วร้านนี้มีนะต้องกินอ่ะเอาเลยเนี่ยดูเลยดูอ่อน ดูอ่อนนะเนี่ย ดูอ่อนนะ อืม เนี่ยดูขนาดเนี้ย ดูเดี๋ยว สุดไหมล่ะ เอาเดี๋ยว คืออย่างนั้นได้เลย กระดูกอ่อนนะกัดได้เลยอ่ะ ขาดอ่ะอืม ต้องเปื่อยขนาดไหนถึงจะได้ มันต้อง ใช่ไหม
ไซส์ L ห้ารสชาติครับ
อืม สาม rack แล้วนะแล้วแอลห้ารสชาติสาม rack แล้วนะ บวกกับ rack เล็กอีกใช่ไหมสอง rack
อะไรนะครับ
เมื่อกี้สั่ง rack อะไรนะ rack เล็กไปอ่ะสอง rack อ่ะ
เป็นไซส์ M
เออไซส์ S ไอไซส์ M ไซส์ M ไปสอง rack นะเมื่อกี้นี้เป็นรสรสอะไรนะมันกุ้งกับอะไรนะเมื่อกี้นี้
พี่ตาม
เออช่างไม่เหอะ <laughs> น้องน้องเอาไอ้ อะไรนะกุ้งไม่ใช่กุ้งถังปลาหมึกถัง
ซีฟู้ดถังครับ
ซีฟู้ดถังเอาเฉพาะปลาหมึกแบบเดิมอ่ะแบบเมื่อกี้
เอาแบบเมื่อกี้
เนี่ย เออไม่ไม่อันนี้มันเป็นพริกไทยดำใช่ไหมเราเปลี่ยนรสชาติเป็นอย่างอื่นบ้างอ่ะมีรสอะไรบ้างอ่ะ
มีชีสบาร์บีคิวหม่าล่า
ชีสบาร์บีคิวมาแล้วเอาลองปลาหมึกหมึกถังมันกุ้ง
อย่างเดียว
อย่างเดียวปลาหมึกอย่างเดียว เนี่ยจิ้มกับน้ำจิ้มปลาหมึกเมื่อกี้ยังได้เลย ถังที่สามแล้วนะ เอาถังอย่างเดียวก็ได้นะครับผมแล้วก็นี่แหลกที่สามแล้วนะครับผมโอ้พ่อไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวพักยกก่อนขอไปเอาน้ำดื่มบ้างโคตรหิวเลยอืม บรรยากาศในร้านนะครับผมโอ้โห พ่อนั่งอยู่นู่น มีบ่อน้ำกลางร้านเลย ป๊อปคอร์นด้วยนะฮะ ขนมกินทั่วไปนะฮะแล้วถ้าทานไม่หมดก็ปรับนะครับผม ตักไม่อั้นนะฮะ มีขนมหวานด้วยนะฮะ น้ำก็ อัญชันมะนาว บลูซัมเมอร์ ชาเขียวต้นตำรับนะครับผมลิ้นจี่ก็มี น้ำเก๊กฮวยอะไรพวกนี้ก็มีนะฮะมีเครื่องทำความเย็นให้ด้วย นะครับผมเราก็สามารถเต็มที่นะฮะอ่ะ มีfruit salad โอ้โห มีอะไรนะ ฝรั่งมีมะม่วง มีอ่าอะไรนะสลิมป่ะ ใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนดู อ๋อ อะไรวะกระหล่ำฝอยเออ นะเดี๋ยวไปดีกว่าเขาเข้ามากันนะ นี่ไงมีขนมปังฮันนีโทสด้วย มีไอติมด้วยนะฮะราคานี้โอ้โห มีฮอกไกโดด้วย มะนาว ทุเรียนก็มีนะฮะผม โอ้โหมีเครื่องเคียงให้ด้วยนะฮะเต็มที่ไม่อั้นนะครับผม แต่ก็มีกฎระเบียบค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่กฎระเบียบที่หนักหนาอะไรนะครับมากมายนะมีโค้ดด้วย โอ้ของให้ดูคลิป รอบที่สอง จัดไป ไม่รู้เหมือนกันแลกเท่าไหร่แล้ว ลุย ยังไม่ได้ใส่ถุงมือเอาใช้ส้อมบ้าง <laughs> เนี่ยทุกคนเรามาดูกัน ดูดิ สั่งเฉพาะปลาหมึกก็ได้นะ น่ากินมากดูดิ โอ้ย เอาเลยวางก่อนเลย นะครับทุกคน หมึกถังนะสั่งได้นะครับ อืม อืม อร่อยมาก
ไม่เอาเลยตลาด แต่แนะนำปูอัดปูอัดอร่อยครับ
อ่ะ ขอชิ้นนะ
ตะเกียบนะ
นี่เลย เป็นวงๆเลยนะใหญ่มากปลาหมึกแน่น เนื้อก็ ไม่เละไม่แข็งนะเขาลวกมาได้พอดีมากๆเลยอ่ะ อืม อร่อยครับ อ่านี่พอกินนะ ไอติมฮอกไกโด เอาเลยไม่เคยกินใช่ไหมตักมาเยอะขนาดนี้ <laughs> ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้ากัน โอเคกินดิกินเลยตักเลย เออ โอเค ได้กินฮอกไกโด <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย ห้าร้อยสิบหกบาท สแกนจ่ายได้ด้วยนะฮะโอเค เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้นะครับ มีนัดต้องกิน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับผม